น้ำพริกปลาทูแมว ปลาทู ทอดให้กรอบ แล้วเอามาตำน้ำพริก ทานได้ทั้งตัวเลยค่ะ ทานกับผักสด หรือผักต้ม ไข่ต้ม อร่อยมากๆ คลุกข้าวร้อนๆ ทานข้าวได้เยอะเลยค่ะ ซื้อปลาทูแมวจากตลาดมาตัวเล็กๆ เราก็เอามาแกะแต่เนื้อนะคะ แกะเอาแต่เนื้อแล้วเราก็ไปทอดให้เหลืองกรอบ ทั้งหัวทั้งตัว ทิ้งเฉพาะก้างตรงกลางแล้วก็หาง เพราะมันจะแข็งเกินไป เด็ดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก่อนเอาไปทอด ทอดให้เหลืองกรอบทั้งตัว ทั้งหัวด้วย มีแคลเซียมนะคะที่หัวปลาทู ตอนเด็กๆชอบกินตาปลาทูมาก เรามาคั่วหอมแดงกระเทียม พริกแดงจินดาและพริกขี้หนูเข้าด้วยกัน โดยการเติมน้ำ พอน้ำแห้ง คั่วไปจนสุกและเหลืองหอม เอาขึ้นแล้วพักไว้ คั่วกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะให้เหลืองหอมเช่นกัน เอาพริกมาตำให้พอแหลกไม่ต้องละเอียดมาก พอแหลกได้ที่แล้วเราก็ใส่กะปิที่คั่วลงไป ผสมให้เข้ากัน หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้คือสามารถทานได้แล้วนะคะเนี่ยคลุกข้าวได้ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ปลาทูที่เราทอดเอาไว้ ใส่ปลาทูลงไป ปลาทูนี่กรอบมากๆ หัวปลาทูก็กรอบมากๆ สามารถทานได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ปลาทั้งหมดนี้ลงไปตำ ตำปลาให้แหลกละเอียดนะคะ ถ้าใครจะชอบทานมีเนื้อบ้างก็ได้ ทานก็จะเจอเนื้อปลากรุบๆ แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำมะนาว วันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยค่ะ เพราะว่าใส่กะปิแล้วก็ปลาทูก็มีรสเค็มอยู่ในตัวด้วยแล้ว ใส่แค่น้ำมะนาวนี่อร่อยแล้วค่ะ พอได้ที่เราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยสวยๆค่ะ ไปจัดตกแต่งผักให้น่ากินนะคะ แกะสลักแตงกวาเป็นรูปดอกไม้ต้มแครอทและข้าวโพดอ่อน ฟักทองต้มวันนี้ทานกับไข่ต้มนะคะ สามฟอง ตักน้ำพริกที่เราตำไว้แล้วเราก็ใส่ถ้วย เสร็จแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลย เราไปทานข้าวกันค่ะ